โอเคครับ ก็สำหรับในตอนนี้ก็จะมาต่อกัน part ที่สองเนาะ ก็จะเป็นการหาค่า no delay นั่นเองนะครับ ก็ในเกมนี้มันจะมี delay นะครับ เวลาที่เราวาง พืชอะไรต่างๆลงไปนะ ก็จะเห็นว่ามันเริ่ม recharge ใหม่เห็นไหม ซึ่งตรงนี้ถ้าสังเกตดูมันก็ดูเหมือนว่ามันค่อยๆเพิ่มนะครับ ค่อยๆเพิ่มขึ้นไปนะครับ นะ ถ้าเกิดเราเอามาวางนะครับ มันก็ เหมือนเดิม <laughs> ก็คือ เออมันคิดได้สองแบบนะ ก็คือมันจะเป็นการเพิ่มก็ได้ หรือว่ามันจะเป็นการลดก็ได้ อาจจะต้องลองดูนะครับ แต่ว่า เออผมลองแล้วนะครับ คือมันเป็นการเพิ่มนั่นเองนะครับ พอมันเอ่อโหลดจนเต็มเนี่ย มัน recharge จนเต็มเนี่ย มันก็จะถูก reset นะครับ เป็นค่าศูนย์เนาะ ซึ่งบางที เอ่อมือใหม่อาจจะหาไม่เจอก็ได้ คือ อาจจะเข้าใจว่า เอ้ย มันเพิ่มจนมันเต็มแล้ว แล้วก็ เอ่อ จริงๆ เอ่อ มันเพิ่มจนมันเต็มแล้ว แล้ว แล้วเราก็ไป search เอ่อ increase decrease อะไรเงี้ย บางทีมันจะไม่เจอนะ เพราะว่าค่ามันถูก reset เป็นศูนย์นะ อันนี้ผม หามาแล้วก็เลยรู้นะ แล้วก็ เอ่อ มันเป็นตัวแปรที่เป็น เอ่อ โฟร์ไบต์นะครับ คือมันเก็บค่าเป็น เอ่อ จำนวนเต็มเนาะ แต่ว่าถ้าเราหาด้วย float เนี่ยก็หาเจอเหมือนกันนะ แต่ว่ามันจะอาจจะ เอ่อ ดูยากนิดนึง เดี๋ยวผมลองหาด้วย float ให้ดูแล้วกันนะ ก็ไปที่ unknown unknown initial value นะครับ แล้วก็เลือกเป็น float เนาะ เพราะส่วนใหญ่อะไรอะไรที่มันเป็น เอ่อ โหลดพวกเนี้ย ส่วนใหญ่มันจะเป็น float นะครับ ก็ลอง first scan ดูเนาะ อ๋อ แล้วก็อย่าลืมไปตั้งค่านะ ที่ hotkey นะครับ เพื่อที่จะ เอ่อ ใช้งานตัว Cheat Engine ได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็คือ next scan increase แล้วก็ decrease นะครับ อาจจะมี change แล้วก็ unchange ด้วย อันนี้ผมใช้เป็น control เอ่อ แล้วก็บวกลบอะไรพวกนี้ คูณหารอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าถ้าถ้าไม่ ถ้าไม่ใช้ hotkey มันก็ต้องมาแบบ สลับแล้วก็ไม่ต้องมากดอะไรเงี้ยนะ ซึ่งมันอาจจะค่อนข้างเสียเวลานิดนึง โอเค ผมจะ เริ่มด้วยการวางพืชแล้วกันนะ ก็ วางไว้ปุ๊บเนี่ย มันก็จะเอ่อ ค่อยๆเพิ่มขึ้นเนาะ ผมผมเดาว่าอย่างนี้ในในตอนแรกนะครับ ก็ control แล้วก็บวกไปนะครับ ก็จะเป็น increase value นะครับ แล้วก็เอ่อ increase value มันเพิ่มไปเรื่อยๆก็ increase increase แล้วก็ increase นะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ คือ มันค่ามันถูก reset ละนะครับ เพราะงั้นผมก็จะเป็น เอ่อ decrease ไปก็ได้นะครับ หรือว่า ถ้าเกิดเรายังไม่รู้อะเราก็ลองวางอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็น decrease นะแล้วก็ increase increase อ้าวไม่ติด increase increase นะครับ ประมาณนี้ ทีนี้เราก็ต้องมาเดาอะนะครับว่ามันคืออันไหนเนาะ ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอันนี้นะ เพราะมันถูก reset เป็นเลขศูนย์นะ ถ้าถ้าสังเกตนะครับ ถ้าผมวางใหม่นะ เห็นไหมค่ามันก็จะค่อยๆขยับนะครับ ถ้าเกิดเราเอามาแล้วก็ลองเปลี่ยน type นะครับ ให้เป็น โฟร์ byte ดูอะ แล้วก็ลองสังเกตใหม่นะครับ เห็นไหม มันก็จะไปเรื่อยๆ เห็นไหม แล้วก็ถูก reset เป็นศูนย์ใหม่ เห็นไหม โอเค ทีนี้เราลองเช็คดูนะครับว่ามี opcode ไหนบ้างที่มากระทำกับมันบ้างนะครับ ชึบวางไปมันก็จะ increase ตัว อี ดี ไอ บวก สองสี่ นะครับ ทีนี้เราไปดูที่ December นะครับ <coughs> ก็จะเห็นว่ามัน increase ตัวเอ่อ address นี้ ค่าของของ delay เนี่ยไปเรื่อยๆ นั่นเองนะครับ เอ่อ จากนั้นมันก็จะมีการ compare เนาะ เอ่อ compare ด้วยบวก offset ตัว ยี่สิบแปด เนาะ ยี่สิบแปด ก็ถ้าอยากรู้ว่ามันคือค่าอะไรเนี่ย อาจจะลองแบบนี้ก็ได้นะ เอ่อ about แล้วก็ดู desert data structure นะครับ ก็จะเห็นว่ามันเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ นะ ผมลองปล่อยไปเรื่อยๆ ไอ้ค่าตัวตัว delay ตรงนี้มันก็จะค่อยๆเพิ่มนะ มันคือตัวเดียวกันกับตัวนี้แหละนะครับ ถ้าถ้าสังเกตจากเอ่อ address นะครับ ก็ ศูนย์ ซี ที่เราใส่ไปเนาะ บวก offset สี่ มันก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็คือตัว ยี่สิบแปด นั่นแหละนะ เอ่อ ทีนี้ก็ลองสังเกตดู เมื่อมันเต็มนะ มันเต็มก็เหมือนว่ามันจะมาตันที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ถูก reset เป็นศูนย์ใหม่ก็เดาได้ว่ามันเป็นเอ่อ max maximum ของตัวมันเองนะครับ ถ้าเราวางตัวอื่นล่ะ อาจจะเป็นตัวนี้ ไม่มีอะไรขยับนะ แต่ถ้าสังเกตนะ ตรงนี้มันมี เจ็ดร้อยห้าสิบ เหมือนกันนะครับ ถ้าผมวางดอกไม้ที่เป็น index ที่สองเนี่ย ก็จะเห็นว่ามัน เอ้ย ดูเหมือนว่ามันจะห่างกันทีละ ห้าสิบ offset นะ ก็ถ้าเลื่อนไปที่เอ่อ เอ ศูนย์ นะครับ ก็จะมี max ที่ ห้าพัน ก็คือตัวเอ่อ cherry หรือเปล่านะ อ่า cherry bomb นะครับ ชึบ เห็นไหม มันก็จะ delay ช้าหน่อยนะครับ เพราะว่า maximum มันคือ ห้า ห้าพัน เนาะ ก็ เอ่อ เราก็รู้แล้วว่า offset ยี่สิบแปด มันคืออะไรนะครับ เพราะงั้น เราก็จะเซตมันก็ได้นะครับ มัน increase ที่ตรงนี้ใช่ไหม ผมอาจจะ เอ่อ เช็คที่ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ cheatable นะครับ แล้วก็ code injection นะครับ เอ่อ ผมจะทำการ Move แล้วกันเนาะ move ให้เป็นเป็นค่า max ไปเลยนะครับ move ตัวนี้ด้วยค่านี้ที่เป็น สองแปด เอ่อ มันได้ไหมนะ ไม่น่าจะได้ งั้นต้อง move ไปที่ อี เอ เอ็กซ์ ก่อนนะครับ เอาไปฝากไว้ที่ register อี เอ เอ็กซ์ ก่อนเนาะ อี เอ เอ็กซ์ นะครับ สองแปด โอเค อ่ะ อันนี้ได้นะครับ ก็ลองกด activate script นะครับ แล้วลองดู เห็นไหม ผมวางไปปุ๊บมันก็มันก็ได้เลยเห็นไหมเห็นไหมก็ไม่มี delay นะครับ ก็วางได้เรื่อยๆนะ ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret.